ในส่วนของรูปแบบการจัดการศึกษาเราก็คงต้องยึดตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่เขาวางกรอบให้เรา นะครับเป็นที่ ชัดเจนนะก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของการเปิดภาคเรียนนะครับที่จะต้องเปิดใน1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ในส่วนนี้เราก็ต้องพัฒนาเด็กนะครับพัฒนาเด็ก ไปพร้อมๆกันนะครับให้ ติดต่อสื่อสาร ให้ความรู้เขาให้ครูที่ปรึกษามาขับเคลื่อนช่วยในแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือว่าเพิ่มเสริม นะองค์ความรู้นะครับไป ก่อนที่จะมีการเรียนอย่างจริงๆจังๆในช่วงนั้น นะครับประกอบกับช่วงนี้นี่เราก็ถือโอกาสที่มันมีเวลาห่วงเวลา พอสมควรหนึ่งครูเราก็มอบหมายให้ทำในด้านสื่อของออนไลน์นะครับในแต่ละสาขาวิชา นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันในเรื่องของครุภัณฑ์เราก็มีเตรียมความพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงครุภัณฑ์ของเรา ถือในช่วงโอกาสนี้ ที่นำร่องไปเนี่ย สาขาช่างไฟฟ้านะครับสาขาช่างไฟฟ้าที่ได้นำอาจารย์ผู้สอนนะครับได้ เรียนรู้เรื่องของ Google Classroom บ้างโปรแกรม Zoom บ้างนะครับในการประชุมหารือกันหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ อยู่ทางบ้านอยู่เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดการเรียนการสอนในสถานการณ์จริง
สวัสดีครับผมวันเฉลิมแซ่มัวครับตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาตรีของวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายครับ อบรมเกี่ยวกับการเรียน Classroom คือการเรียนออนไลน์ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น โรคระบาดของโควิด -19 ครับ รู้สึกคือมีความตื่นเต้นด้วยเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับก็ทำให้เราได้เข้าใจว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยสามารถทำให้เราได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้พบเจอกันแล้วก็ได้เรียนให้เข้าใจมากขึ้นด้วยครับ การเตรียมความพร้อมของวันนี้ก็คือเตรียมโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ครับที่ใช้สำหรับโทรศัพท์เนี่ยใช้สำหรับ Android นะครับก็ใช้เรียนออนไลน์ได้เลยเพียงแค่ว่าเราไปโหลดแอปของ Zoom เข้ามาใช้เฉยๆ
ก็การเรียนออนไลน์มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่เราทำความเข้าใจมัน ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมแล้วก็ได้รู้หลายเรื่อง บางอย่างที่เราไม่ได้ใช้ก็ มาได้ใช้ในโปรแกรมนี้ครับ
การจัดการเรียนการสอนของ นักศึกษาในระบบออนไลน์นะครับที่เราใช้วันนี้เป็นโปรแกรม Zoom ซึ่งเราใช้จัดการเรียนการสอน ในยุคโควิดนะครับปรากฏว่าในการจัดการเรียนสอนหรือว่าเราทดลองอบรมวันนี้นะครับถือว่านักศึกษาสามารถที่จะ นำเอาโปรแกรม Zoom เนี่ย ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้ที่ทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับนักศึกษาสามารถ เข้าไปใช้โปรแกรม Zoom ด้วยตัวเองได้ในขณะที่ครูผู้สอนส่งลิงก์ไปให้ครับ ถ้าเกิดปัญหา ที่ไม่สามารถ ให้ผู้เรียนนะครับเข้ามาเรียนในสถานศึกษาได้ก็คงจะจัด อยู่ที่บ้าน ประมาณ 80% นะครับและในช่วงปฏิบัติก็คงจะให้นักศึกษา ทยอยเข้ามาทีละ10 คนประมาณนี้นะครับ
การเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็ไม่ยากอย่างที่คิด นะครับก็ถ้าได้ครูอาจารย์ของเราได้รับฝึกฝนบ่อยๆนะครับมีนักเรียนเรียนบ่อยๆมันก็จะปิดจุดด้อยอะไรต่างๆที่ครั้งแรกมันไม่ดีครั้งที่สองก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นการพัฒนาการใช้ เทคโนโลยีของตัวครูอาจารย์ด้วยครับ